ไม่เงยหน้ามองเสด็จแม่
ชเวบังยีหลานรักของลุง
เป็นอะไรลูก
การมาของเจ้าในครั้งนี้ลุงแปลกใจไปยิ่งนักทุกครั้งมีใบบอกมาก่อนแต่ขึ้นเฝ้าในครั้งนี้ ก้มหน้าก้มตาเป็นคำสั่งของลุงให้เงยพระพักตร์ขึ้น
รับด้วยเกล้าพี่ค่ะ
ฮะ
จริง ตายแล้ว ไอ้มังยีทำไม ใครทำอะไรลูกบอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะดูสิไม่หาเจ้าพี่ ใครทำอะไรเจ้า
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ขอเดชะพระยาเสด็จอา เนื่องด้วยใบพินัยกรรม เกล้ากระหม่อมชั้นชเวมังยี ได้รับรัตนบัลลังก์หลวง แต่เสด็จพี่ชเวตากองและท่านน้าพญาหุนกีไม่พอใจ จับจับเกล้ากระหม่อมชั้นฝักหน้า เนื่องด้วยอ้างว่า เกล้ากระหม่อมชั้นเป็นสายเลือดเฉลยแห่งหงสาวดีเพียค่ะ
เจ้าพี่ เรื่องนี้ยังไงผมฉันก็ไม่ยอมนะเพคะ
ช้าก่อนเพคะพระเจ้าลุง เรื่องนี้น่ะหม่อมฉันว่าพระเจ้าลุงควรจะไต่ตองให้ดีนะเพคะพระเจ้าลุงนะควรจะฟังหูไว้หูนะเพคะเจ้าพระเจ้าลุง
แต่ถึงอย่างไรแล้วการในครั้งนี้ ที่จับหน้าสักมาถล่มปัตตภีถึงอย่างไรก็เกินกว่าเหตุ เพราะฉะนั้น ทหารหารทุกคนตีเราทัพ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เตรียมจัดกองรบ โดยที่ จะให้เดมังยี เป็นจตุรงค์นำทัพเคลื่อนแสงยานุภาพไปยังแผ่นดินพม่า จับทเวตากอง อย่าจับตายจับไปมาขึ้นเฝ้ากู
รับด้วยเกล้าพี่ค่ะ
เดมังยี แม่ขออวยพรให้ลูกของแม่นำชัยชนะครั้งนี้กลับมาแม่จะรอลูกนะ
ขอเดชะองค์ราชบุตร การยกทัพในครั้งนี้ทหารเรามีมากมาย กระหม่อมฉันคิดว่าองค์ราชบุตรนี้ต้องแก้แค้นไอ้ชเวตะกองสำเร็จอย่างแน่นอนพระเจ้าค่ะ เชิญเสด็จนะพระเจ้าค่ะ